สวัสดีครับ มาพบกับ Icecyvictory รีวิวแบบกับกากกับกาก ปงปั้นใหม่ผมที่ตั้งใจไว้ตั้งใจไว้ก็คือปงลายสกอตสีแดงดำนะครับ มันจะเท่กว่านี้แต่อันนี้ก็น่าเสียดาย ผมก็ชอบงานนี้มันงานดีมากเลย งานเนี้ยบไม่มีตำหนิเลยนะครับปง แต่ส่วนฮิโรมิก็มีติดเหลืองนิดนึงตามสไตล์สีขาว ก็คือว่า
Come on.
แต่ส่วนมาโคที่ผมได้มาเนี่ยมันไม่ใช่ปั้นเก่า มาโคปั้นเก่าหน้ามันเอ๋อมากสำหรับผมนะ หน้ามันเอ๋อสุดๆอ่ะ ผมก็เอ้ยถ้าซื้อมาโคทีก็อยากได้ปั้นใหม่เลย จนผมไป ซื้อปั้นใหม่มา ไปประมูลมานั่นแหละ ราคาก็กลางๆนะ ก็ไม่แรงมากไม่ถูกมาก กลางๆ basic basic เป็นมาโคปั้นใหม่ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกัน อ่ะ จบสองตัวนี้ละ เก็บก่อน ค่อยว่ากัน อืม <coughs> อืม ปาลูโกะ ปาลูโกะเนี่ย ผมก็ซื้อช่วงแรกมา ก็คือเป็น ผู้ที่เหมือนคล้ายๆแบบก่อตั้งแก๊ง p.a.d ก็ว่าได้นะ ชักชวนเพื่อนๆมา ผมเคยเล่าประวัติ p.a.d ไปคร่าวๆแหละ ไม่ต้องเล่าซ้ำเนาะ ปาลูโกะเนี่ยจริงๆอ่ะผมอยากได้ชุดสีเขียว สีเขียว มาแทนตัวนี้แล้วตัวนี้ผมจะปล่อยขาย ปล่อยขายอยู่แหละแต่ขายไม่ออกช่วงนี้ ตอนนี้ที่ถ่ายคลิปอยู่ก็คือช่วงปีใหม่แหละ อ่ะ ช่วงปีใหม่ ช่วงปีใหม่คงคงเก็บเงินไปเที่ยวกันเนาะ ผมก็ขายแล้วแหละ แต่ก็ขายไม่ออก ใครอยากได้ ทักคอมเมนต์มาหรือ ทักทาง YouTube มาก็ได้ ว่าต้องการราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะขายให้ถูกๆ ถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วบอกมาจากคลิปนี้นะครับ ขายให้ราคาที่ลดไป ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตั้งราคาขายเลย จัดส่งให้ฟรี โอเค สำหรับปารุโกะตัวนี้ตัวเดียวนะ <laughs> ฮิโรมิกับปงก็ลองคอมเมนต์มาก็ได้ สอบถามได้ แต่ตัวเนี้ยผมสำหรับตัวเนี้ยใครที่บอกมาจากคลิปนี้ก็คือเดี๋ยวผมลดราคาให้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมตั้งราคาขายอยู่นะ โอเคไหม หลักร้อยไม่ใช่หลักพันหรอก ตัวหลอกตัวพวกนี้ช่วงนี้นะ ราคาช่วงนี้นะครับ ราคาช่วงนี้ก็ปีที่ลงคลิปนี่แหละ โอเค มาเรามาแกะกล่องกันดีกว่า ดื่มน้ำให้ชื่นใจกัน มาครับ กล่องนะครับ นี่มาแล้วโหกล่องแบบ ข้างในตัวกระดุกกระดิกได้ด้วย น่ากลัวจริงเลยของพวกเนี้ย แพ็คของมาแบบนี้มันโคตรเสียวเลย มาผมแกะดูก่อนเลยอย่างแรก จีไปเลยครับ แต่เนี่ยไอโมเดลที่มีเสียงกระดกกระเดกข้างในเนี่ย เสียงเหมือนมันขยับได้เนี่ยโคตรน่ากลัวเลยนะ ถ้าเป็นเรซินคือแตกแน่นอน ถ้าเป็นงานโมพวกเรซินนะ แตกแน่นอน ร้อยทั้งร้อย จากประสบการณ์ที่เคยซื้อมานะ ร้อยทั้งร้อย ทุกชิ้นที่ของผมเป็นเรซิน ขนส่งมาถ้าเป็นแบบว่าเขย่ากล่องแล้วมีกระดกแบบขยับได้นะ แตกแน่นอน ร้อยทั้งร้อยที่ผมประสบมานะ ประสบมาก็คือแค่สองตัวเอง อ่า อย่างแรก ปารุโกะ ไม่ใช่ปารุโกะดิ อันนี้ เอาไม่ใช่ปารุโกะ เอ้ย ปารุโกะ ถูกแล้ว แต่ที่ผมซื้อมาเนี่ย ตัวนี้มันเป็นสีขาวใช่ไหมอ่ะ วางก่อนเลย สีขาว สีขาวเห็นอยู่ใช่ไหมอ่ะ ปรับแสง สีขาว ก็คือว่า เอาไงพูดไงดี คือเห็นแม่งแม่งถูก แม่งถูก แม่งถูก แต่ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่สีเขียวนะ ไม่ใช่สีเขียว เป็นสีแดง ก็คือว่า คือผมอะสะสมปารุโกะเพราะว่าอยากให้แก๊ง p.a.d มันครบ ผมก็เลยอยากจะจัดมาให้เหมือนกับตรงปกตามปกอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นชุดสีเขียว ถูกไหม มันเป็นสีเขียว แล้วมันก็มีด้วยอย่างนี้ แต่เสื้อข้างในมันจะไม่เหมือนกัน ข้างในจะเป็นอีกสีหนึ่ง ถ้าเป็นลายปั้นแต่คือข้างในแต่คือข้างนอกเป็นสีเขียวชุดอย่างนี้เลย มันก็ดูคล้ายๆกัน มันมีนะปั้นนี้ แต่ผมก็ไม่ได้ซื้อมา แต่ผมไปเจอราคานี้มันดีแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ งานเนี้ยมันก็คือแบบสกรีนข้างหลังเลยว่าปารุโกะ and Dangerous สกรีน p.a.d ที่ไหล่ด้วย คือมันแบบว่า เออ มันก็ถึงไม่ตรงที่คอนเซ็ปต์ที่เราตั้งไว้แต่มัน มันก็ถือว่าสมเหตุสมผลที่ว่า เออ มันเป็นชุดของเสื้อคลุม p.a.d ถูกปะอย่างโบยะผมก็ยังไม่ได้ปิดลายเลย เพราะว่าโบยะผมมันก็ยังไม่ใช่ตามสีที่เป็นสีเสื้อสีแดงยังเป็นสีแบบเสื้อลายอื่นอยู่เลย แต่ตัวเนี้ยผมโชว์เลย เห็นไหมงาน p.a.d p.a.d แต่แตกต่างกันคือใส่แว่นกับไม่ใส่แว่น เดี๋ยวเอาแว่นออกมาถอดใส่ให้เลยดีไหมเนี่ย นี่นะครับ ซึ่งงานเนี้ยผมซื้อมาเป็นตัวเปล่ามือสองนะ งานถือว่าโอเค ไม่รู้ว่ามือหนึ่งใส่แว่นหรือไม่ใส่แว่นนี้ผมไม่แน่ใจนะ มันมีงานทั้งใส่แว่นกับไม่ใส่แว่นแหละ ก็ถือว่าทำงานออกมาดี เดี๋ยวเราค่อยไปกลับกล้องดูทีเดียวนะ เดี๋ยวเรามาดูมาโค อันนี้ไฮไลท์ของคลิปวันนี้เลย มาโคเนี่ยผมผมดูปั้นใหม่มาเยอะมาก มันมีหลายชุดสีขาว สีดำ ลายไฟ แต่สิ่งที่ผมตามชุดที่ผมตามหามากที่สุดคือชุดอะไรรู้ไหม ชุดสีดำปก เขียนว่าซูซูรัน คืองานเนี้ยผมยังไม่เคยเห็นมือหนึ่งนะ สำหรับผมนะ ยังไม่เคยเห็นมือหนึ่ง เคยเห็นคนแต่ลงโซเชียลแบบตามกลุ่มเนี้ย งานเนี้ยคือคนมีน้อยมากเลย แล้วก็ไม่ค่อยเห็นคนเอามาขายกัน แล้วนั้นผมไปเผอิญไม่เจอประมูลอยู่ก็เลยใส่ไปไม่คิดว่าจะได้ด้วย เออ แบบได้มาผมงงได้เฉย ก็ถือว่าโอเคเลย ผม ถือว่า ต้องการลายนี้เลย มา คือ บงปั้นใหม่ฮิโรมิปั้นใหม่ต้องมา พอมาพอมาโคแม่งมาแตกต่างจากเพื่อนน่ะ มันคือปั้นใหม่อ่ะ แล้วคือปั้นใหม่แม่งเฟี้ยวจัดเลย ตอนแรกในสองอ่าเดี๋ยวเอาปารุโกะลงก่อนนะ อืม เนี่ยอ่า เพื่อนมันขึ้นมา คือปั้นใหม่อ่ะ ตัวแม่งใหญ่ชีพหายเลย สเกลแม่งก็แตกต่างนิดนึง เพราะว่าปามาโคปั้นเก่าอ่ะ ตัวมันก็จะ balance balance กันแต่ แบบ กว้างๆอ้วบๆอวบๆหน่อย <laughs> อวบๆหน่อย แต่เนี่ยคือตัวแม่งใหญ่เลย <laughs> ไม่รู้ว่าสเกลแม่งจะ balance กันหรือเปล่านะ ปั้นใหม่กับปั้นเก่านี้ เพราะว่าบางงานบางตัวสเกลอ่ะมันก็ถ้า balance กันบางบางสเกลก็ไม่ balance กันนะ นี้เป็นมาโคมือสอง โอเค สินค้าไม่แตกหักอะไรนะครับ ถึงแม้จะเป็น มีเสียงเขย่าในกล่องเวลา นี้ มาแล้วครับ โอ้ โอเค งานใช้ได้ เป็นมาโค มาโคนะครับ มาโคโตะ นี่ สามสิงห์แห่งซูซูรัน สามสิงห์อเดสึกะ ครบแล้วนะครับ นี่เลย มาโค นี่สามตัวนะครับ นี่ ถือว่าสวยงาม นี่ เห็นไหม สวยไหมล่ะ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนี่ ใส่หมวกปกติพวกปั้นเนี้ยมันจะมีสองหัวนะ หัวมันจะเนี่ยอ่ะหัวมันจะถอดได้ จริงๆมันไม่ถอดได้ขนาดนี้นะที่จริงมันต้องถอดแค่หัวได้อันนี้มันน่าจะหลุดออกมาได้ง่าย ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันเป็นชิ้นส่วนที่ต่อกัน ปกติหัวมันถอดเปลี่ยนได้มีแบบใส่หมวกกับไม่ใส่หมวก นี่ สวยงามครับเดี๋ยวเราไปกลับกล้องผมไม่รู้ว่าเป็นงานโมหรือเปล่านะ ที่มันเป็นคอปกซูซูรันแต่ว่ามันไม่น่าใช่งานโมแหละถ้างานโมเขาคงบอกแล้วแหละที่ประมูลเพราะว่าส่วนใหญ่คนก็ลงชุดดำเป็นอันนี้ ไปเดี๋ยวเราไปกลับกล้องกันดูไปกันเลยครับ นี่ครับ ปารุโกะนะครับ นี่ที่ผมบอกว่าเป็น p.a.d เนี่ยเห็นปะเห็นชัดเลย นี่ผมชอบตรงนี้แหละครับชอบกว่างานปั้นที่ผมมีอยู่แล้ว นี่ เป็นชุดสีแดงไออันเนี้ยมันก็มีนะครับข้างๆเขียน p.a.d มีอยู่ เนี่ย p.a.d มีแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ในชุดสีนี้นะ ผมชอบที่มันแบบเห็นใหญ่ชัดเจนเนี่ย p.a.d งานนี้คือว่าโอเคเลยนะครับ p.a.d นี่ สวยงามครับถืองานถือว่างานรายละเอียดถือว่าโอเคนะครับ อ่า เก็บก่อน งานถือว่าโอเค งานเก็บรายละเอียดถือว่าใช้ได้ เป็นมือสองอาจมีรอยนิดๆหน่อยๆตาม กาลเวลานะเวลาคนก็ของมือสองก็ต้องทำใจเรื่องตำหนิ จะแบบว่าบอกว่าไม่มีตำหนิเลยก็ไม่ใช่ถ้าเขาเก็บมานานแล้วแต่ถ้าเพิ่งกรีดจากแพ็คได้วันสองวันอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีตำหนิมันก็อาจเป็นได้ นี่ ป่ะเดี๋ยวก็ดูมาโคโตะอีกตัวหนึ่ง มาโค นี่พระเอกของเราไฮไลท์วันนี้ สวยงามครับตำหนิก็มีนะ ตาม มีรอย นิดๆหน่อยๆก็ถือว่าโอเค ก็ของมือสองนี่ปกคอ suzuran นะครับสิ่งที่ผมตามหา แต่เราก็หากัน จนเจอ เจอแล้วครับ มาโคโตะ ถือว่าโอเคนะครับ งาน ใช้ได้ ถ้ามีแบบว่าไม่ใส่หมวกก็ถือว่าก็อยากได้เหมือนกันนะ ไว้ถอดเปลี่ยนเล่นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เฮ้อุ้ยอุ้ยล้มเลย อืม ดูหน้าครับ หน้าอ่า เฮ้ ถือว่าโอเคครับ งานนี้ กับมาโค เปิดไฟให้ดูเลยครับ อือเห็นสายตาไหม สายตาข้างในแว่น อืม มองทะลุแว่นนี่ จริงๆ ถ้าหลังมีมีเป็นป้ายซูซูรันหน่อยอะดีมากเลยอ่ะหัวจะหลุดแล้วหัวจะหลุด <laughs> หน้าทำ มากาวไม่ดีนะครับ ไอ้โมเดลทุกอย่างอ่ะ มันเป็นชิ้นส่วนประกอบเนี่ยแหละครับ มันเป็นกาวยึดเท้าก็ถอดได้นะครับ ที่จริง ถ้ากาวมันกาวมันเสื่อมตามมา มันก็สามารถหลุดได้ แล้วก็ใส่กาวเข้าไปใหม่เหมือนเดิม เนี่ยแหละครับ ของมือสองก็จะเป็นอย่างนี้ต้อง เราก็ต้องคอยรักษามัน คอยทำความสะอาด คอยบำรุงรักษาครับ คอยออกมาเช็ดมาถูมาทำความสะอาด อันนี้ตำหนิที่หัวก็มีนิดนึงนะครับ อ่า เปิด เปิดให้ดู มุมเดียวเลย โอเคครับ ยอมรับได้ในราคาที่ได้มา ไม่แพงมาก ไม่ถูกมาก ราคากลางๆ โอเคครับ เฮ้ย วันนี้มาแปลกนะเราเนี่ย <laughs> วันนี้เราจบคลิปกันแบบใกล้ๆอย่างนี้มั่งดีกว่านะ คนดูจะได้ไม่เบื่อ ดูคลิปแบบเห็นโมเดลชัดๆ จบคลิปแบบอย่างนี้เลย นี่ถ้าเทียบกันไปหน้าผมสเกลมือผมก็ตัวก็ประมาณเท่านี้ไว้สเกลตัวเนี้ยตัวจะใหญ่กว่าชาวบ้านเขาสามสามสิ่งเนี่ย นั่นแหละ ก็ คลิปนี้ก็มีแค่สองตัวเนาะ ช่วงหลังก็อาจจะหายหายไปบ้างก็ ช่วงนี้งานยุ่ง เดี๋ยวว่าว่างก็มารีวิวใหม่ ไม่รู้ว่าจะซื้อตัวอะไรแล้วด้วย ก็เหลือบูโซแหละ แต่บูโซราคาเจ็บๆทั้งนั้น ขอ ขอ ขอปั่นเงินแป๊บหนึ่งนะ โอเค งั้นวันนี้เราจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย